ไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มอินสารินนะคะที่ได้ออกมาเปิดใจหลังหมดสัญญากับทางต้นสังกัดค่ะโดยเจ้าตัวก็เผยนะคะว่ายังไม่คิดจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงค่ะ ทำเอาพระเอกหนุ่มหน้าใสอินสารินเกิดลังเลใจอยู่ไม่น้อยนะคะหลังสัญญากันเป็นนักแสดงภายใต้ช่องดังหมดลงเจ้าตัวก็เริ่มคิดอยากจะเลือกทำในสิ่งที่ชอบค่ะจนแฟนๆก็เริ่มกลัวนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะทิ้งวงการบันเทิงแล้วก็ไปเอาดีทางธุรกิจแล้วหรือเปล่าล่าสุดอินสารินเปิดใจค่ะว่าตอนนี้ตัวเขาได้หมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นอิสระหรือว่าเซ็นสัญญากับที่ไหนซึ่งก็มีหลายค่ายตามจีบอยู่นะคะขณะที่ทางช่องต้นสังกัดเดิมก็มีคุยอยู่อย่างไรก็ตามไม่เกี่ยวกับที่หันมาทำธุรกิจมากขึ้นยืนยันว่ายังไม่คิดหันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้วก็ไปลุยธุรกิจอย่างเดียวแน่นอนเพราะว่าเป็นสิ่งที่ชอบค่ะแย้มว่าตอนนี้เตรียมมีแฟนมิทติ้งทั้งเดี่ยวแล้วก็คู่แบบออนไลน์ให้แฟนต่างชาติได้ดูด้วยไปฟังเสียงอินกันค่ะ
ก็กำลัง พิจารณาอยู่เพราะว่าก็พอจะมีหลาย ๆ ที่ที่เสนอเข้ามาเหมือนกันเพิ่มเติมแล้วเราก็พยายามดูทางที่เราคิดว่าเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับผมว่ามันก็ดูๆไปแหละครับคือพอเรามี option เข้ามาเราก็อาจจะเลือกที่เราคิดว่าเหมาะกับเรามากที่สุดสิ่งที่เราอยากทำต่อไปแล้วก็ คิดว่าความเหมาะสมของเรานั้นน่าจะเป็นคำตอบของเราจริงๆอินมองแยกกันนะครับอินว่าในส่วนของธุรกิจเราก็เป็นส่วนธุรกิจไปเลยแต่ว่าในส่วนของนักแสดงมันก็จะเป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงแบบไม่ค่อยได้เกี่ยวกันมากครับไม่ได้หายไปไหนคนชอบคิดว่าเราจะหายไปทำธุรกิจเราไม่ได้หายไปไหนเรายังรักอาชีพนี้แล้วก็อยากทำอาชีพนี้ต่อไปครับผม
หลายคนเป็นห่วงหลายคนเป็นห่วงว่าอินจะอาจจะออกวงการไปเลยไปทำธุรกิจ
ไม่ออกครับแต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ตอนคุณหมีจบก็แอบมี ไปทำธุรกิจที่ร้านอาหารกับที่โครงการเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวพอทุกอย่างเริ่มลงตัวมากขึ้นก็จะรับละครต่อไปครับผม